สวัสดีพี่ๆน้องทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่เกม AvatarStar กันอีกรอบหนึ่งนะฮะผมกะว่าผมจะทำช่วงขายดีนะจะรับแล้วนะรับจ้างแบบ50ทูอะไรอย่างงี้นะเริ่มทยอยกันมาเยอะแล้วนะฮะ โอเค มานะก็ชื่อว่าเก็ตเหมือนเดิมนะฮะก็ที่ขาย ID ไปเมื่อสักครู่นี้คลิปล่าสุดเนี้ยนะฮะ ก็ต่อด้วยคลิปนี้เลยละกันเนาะเขาน่าจะบอกทีเดียวนะเขาบอกว่าเขาร้อนเงินนะเขาเพิ่งจะทักมาหาผมนะฮะก็ตามนี้นะฮะสไนมี2กระบอกนะฮะของม่วง แล้วก็มีก้างปลานะฮะ ของก็ตามนี้นะฮะดูเอานะฮะหมดแล้วนะฮะ จดหมายก็จะเป็นอ๋อมี VP ด้วยนะเวล1นะฮะ จัดว่าเด็ดนะฮะ VP 1นะฮะ ราคา100ทูนะฮะใครสนใจติดต่อไปได้ทาง Facebook เลยนะครับ มาดูหินกันดีกว่ามาว่าหินเขาใช้อะไรกันนะฮะ อ๋อหินแดงนะฮะ น่าจะเป็นหินเหลืองหินแดง2หินเหลือง ประมาณสัก3อ่ะก็น่าจะดีนะฮะ เขาชอบแต่งการนะผมดูแล้วนะมาดูสัตว์เลี้ยงกันดีกว่าฮะ ว้าวสัตว์เลี้ยงนอนหลับปุ๋ยแล้วนะฮะไม่รู้จักไปปอบมันนะฮะมันเศร้าใจเลยเห็นไหม เราปอบให้เขาหน่อยฮะ800ทำใจฮะต่อสู้ด้วย ตามนั้นฮะโอเค ไปดูสายต่อไปเลยฮะสายร็อกเกอร์นะฮะหรือสายแท้งนะฮะของก็มีประมาณตามนี้นะฮะ ของฟ้าอันนี้ของม่วงนะฮะ ก็จะเป็นแหวนนะฮะแหวนม่วง2วงนะฮะ ก็ของมีตามนี้นะแล้วก็ไอเทม ก็ตามนี้เช่นกันนะฮะ ถ้าทางไม่มีดูการ์ดดีกว่า สีแดงโอ้โหแทนที่จะเล่นสีเหลืองนะฮะ ก็ได้ทำการฟักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตามนั้นเลยนะจ๊ะ VP ไหม ไม่ VP นะฮะ ตัวนี้รู้สึกว่าไม่น่า VP ไม่ได้เติมนะฮะตัวนี้ตามนั้นนะฮะโอเคไปดูสายต่อไปกันเลยครับ Biochemist หรือว่าสาย Bio นะที่เรียกกันปัจจุบันนี้นะฮะก็จะเป็นปืนยิงระเบิดขอบฟ้า3กระบอกเลยนะฮะโอ้โหไอเทมก็มีตามนี้นะเอ้ยไม่ใช่อุปกรณ์ก็มีตามนี้ ไอเทมก็โอ้โหตามนี้นะไม่ต้องไปกดช่องไหนต่อนะฮะท่าทางก็มีแค่2อันแล้วก็ หินก็ตามนี้เช่นกันนะฮะ ไม่ VP นะฮะตัวนี้นะดูง่ายๆถ้าเกิด VP มันจะเด้งจดหมายขึ้นมานะว่าเป็น VP เวลไหนกันบ้างนะอะไรประมาณนี้นะครับโอเคใครที่สนใจก็สามารถติดต่อไปได้ทางเฟซเขานะใต้ description นะผมทิ้งไว้เสมอนะฮะโอเคครับ อย่าลืมนะว่า ID นี้100ทูเท่านั้นฮะยกเมลด้วยที่สำคัญนะยกเมลด้วยนะฮะไม่มีดึงกลับ แน่นอนฮะเท่าที่ผมดูจากที่เขาแบบว่าบอกมาเพราะว่าเขาบอกว่าร้อนเงินนะน่าจะขายแล้วขายเลยนะ สำหรับใครที่ได้ดีไปแล้วนะฮะให้รีบเปลี่ยน password นะป้องกัน เกี่ยวกับการดึงกลับหรือเปลี่ยนเมลมันน่าจะเปลี่ยนเมลได้นะเพราะว่ามันเปลี่ยนเมลได้ครั้งหนึ่งใช่ปะถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่า ID ผมยังไม่เปลี่ยนเมลถ้าเกิดผมขาย ID หลักของผมอะสมมตินะ คนอะที่เอาไปสามารถเปลี่ยนเมลได้ฮะเพราะว่าผมขายยกเมล ตามนี้นะโอเค คำพูดวาจาใดไม่สุภาพในที่นี้ผิดพลาดประการใดขออภัยอีกรอบนึงนะครับขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกัน